มาครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ป๋าบอล channel มาวันนี้จะมาพามาดู กับแกล้มนะครับ มา นี่ หมูอบร้อนๆนะฮะไปเดี๋ยวเราไปชิมพร้อมกันเลยอบสดใหม่ๆเสร็จใหม่ๆ โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยว ไปครับ เดี๋ยวคีบก่อนคีบก่อน ชิ้นใหญ่หนัก โอ้เดี๋ยวหล่นอีก ไปฮะนี่ ว้าว มา นี่ หมูอบร้อนๆนะครับ มาดูกัน สุดเด็ดป๋าบอล channel นะครับ ไป จวดก่อนอันดับแรก กับ แจ่ว ของเราทีเด็ด ชน ดูฮะไป สดๆเลยโอ้โหดูความฉ่ำดิ โอ้ยไปไหนกล้อง นี่ ดูฮะ แม่เจ้า ไปดิ รออะไร แดก ดูฮะความชมพู ดูครับแจ่วแซ่บๆของเรา โคตรนุ่ม อันนี้เป็นส่วนสันคอนะฮะ สันคอแต่ง เห็นเขาเขียนไว้ สุด ไปฮะ ลุยครับ ดู ไปครับ โคตรอร่อย โคตรนุ่ม ฟินสุดๆว่าเคี้ยวไป งวบ งวบ จ้า แกล้มกับเหล้าที่รู้จักคอ ไม่ใช่รู้จักคอ ที่รู้ถูกใจ เออ พูดก็ผิด ลิ้นพันแล้ว เกลือหน่อย มะนาว คน ขออนุญาต ชน คำเลย อร่อยจริง ไปฮะ แจ่วเรา ความแจ่วมันสุดยอด เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม อร่อย ไป เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ป๋าบอล channel